คิดไม่ออกบอกอาจารย์สัญชัยมีปัญหาอะไร ในหัวข้อธัมมะ กิเลสตัณหา พากันลดกันละ มันศึกษาธัมมะ คำสอนพระพุทธองค์ คิดไม่ออก
สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพ พบกับรายการตามทางพระพุทธเจ้ากันเช่นเคยครับ รายการตามทางพระพุทธเจ้าพบกับท่านผู้ฟังในค่ำของคืนวันนี้ด้วยศรัทธาของคุณสำราญจันทรพิทักษ์ศรัทธาของคุณอุไรวรรณสุนทรมาลัยศรัทธาของคุณประเทืองมิรินทางกูลศรัทธาของคุณรัตนายิ้มสำรวยและศรัทธาของคุณละเอียดสวงขันร่วมกันรับเป็นเจ้าภาพครับขออนุโมทนาในกุศลศรัทธาของท่านดังกล่าวแล้วมาณโอกาสนี้ และขอให้กุศลผลบุญจากการที่ร่วมกันรับเป็นเจ้าภาพส่งเสริมงานเผยแผ่ธัมมะสร้างมหากุศลให้ธัมมะเป็นทาน ตามคำสอนของพระพุทธเจ้าที่ตรัสว่าสัพพทานังธัมมะทานังชินาติก็แปลว่าให้ธัมมะเป็นทานชนะการให้ทั้งปวง มหากุศลจากการที่ร่วมกันให้ธัมมะเป็นทานในคืนนี้ขอจงได้เป็นพลวะปัจจัยให้คุณสำราญจันทรพิทักษ์ให้คุณอุไรวรรณสุนทรมาลัยให้คุณประเทืองมิลินทางกูลให้คุณรัตนายิ้มสำรวยและให้คุณละเอียดสวงขันทุกท่านขอจงได้มีความสุขกายสุขใจ มีสติมีปัญญาแตกฉานในธัมมะสามารถที่จะปฏิบัติตนให้ล่วงพ้นจากทุกภัย ทั้งหลายทั้งปวงนะครับขออนุโมทนาสาธุ แล้วคืนวันพรุ่งนี้จะเป็นศรัทธาของคุณสมเป็นนวรัตน์รุ่งเรืองศรัทธาของคุณสรินทีนาบำรุงศรัทธาของคุณสลีลาศรีแสงศรัทธาของเด็กชายชาลีโจรนาบำรุงร่วมกันรับเป็นเจ้าภาพพรุ่งนี้จะได้อนุโมทนาสาธุกันนะครับคืนนี้ได้เวลาฟังธัมมะแล้วขอเชิญท่านผู้ฟังสู่บรรยากาศเรียนรู้ธัมมะจากคำสอนของพระพุทธเจ้าต่อจากคราวที่แล้วจากนี้ได้เลยครับ
มั่นใจนะครับ น่าจะดูผลต่อไปนะ ด้วยความที่อยากจะช่วยเขานะครับ แต่ก็เองนะฮะให้เข้าใจนะ สิ่งเหล่านี้ก็เป็นแค่กะพลีกระหาร ถ้ากะพลีกระหารนี้ไปผสมกับปาจกะเตโช ปาจกะเตโชเขายังมีกุศลอยู่ หายครับ มั่นใจได้ แต่ถ้าหมดกุศลแล้วเขาก็ต้องไปเพราะโลกนี้มันเป็นโลก นะโลกของกรรมก็ได้ สมุฏฐานของโลกมีสี่นะฮะกรรมจิตอุตุแล้วก็อาหาร สมุฏฐานมีสี่นะ ฉะนั้นผมก็เลย นะมอบให้ไปแล้ว มอบให้ไป ตอนนี้ในส่วนของ ที่เราจะช่วยกันได้ก็ต้องหมายถึงปาจกะเตโช ยังมีกำลัง แต่ในชีวิตเรา จากการที่ผมมองภาพรวมนะฮะ ตายเพราะโรคมากกว่าตายเพราะหมดอายุ ตายเพราะหมดอายุเนี่ยไม่ทรมานเลยครับ เอนหลังก็หลับไปเลย หรือนอนก็หลับไปเลย คุยคุยก็หลับไปเลยนี่คือมันหมดอายุมันเหมือนตะเกียงหมดน้ำมัน ก็หมดก็หลับไปเลยแต่ตายเพราะโรคที่น่าสงสารมาก มันทรมาน กุศลจิตจะทำถึงขนาดเจริญวิปัสสนามาแล้วทำสมาธิมาแล้ว ทุกขเวทนามันแก่กล้าเนี่ยโดยเฉพาะมะเร็งเนี่ยนะฮะ มันทรมานมากสมาธิจะไปต่อสู้ก็ไม่ใช่ของง่ายเลย นั่นจิตจะตกอยู่ในทุกขเวทนากับโรคภัยไข้เจ็บเบียดเบียนแล้วก็ขันธ์ห้ามันรับไม่ไหว เมื่อขันธ์ห้ารับทุกขเวทนาไม่ไหวมันก็แตกสลาย ทำยังไง จึงจะไม่ให้พวกเราเนี่ย ตายเพราะโรค เมื่อทางการแพทย์เขาวินิจฉัยแล้วขาดอะไรบ้างขาดอะไรบ้างขาดอะไรบ้างโรคนี้มันถึงได้เกิดถึงได้เกิดได้เกิด และที่น่ากลัวที่สุดตอนนี้ที่เราบริโภคเข้าไป ข้าวก็มีสารพิษ เพราะทำนาแล้วไม่ใส่ปุ๋ย ข้าวก็ไม่ได้ผล ใส่ปุ๋ยไปแล้วสารพิษก็เจริญเติบโตไปฝังไว้กับเมล็ดข้าว ผักทุกชนิดทำแล้วก็ต้องใส่ปุ๋ย ใส่ปุ๋ยแล้วถึงจะเก็บเอามาขายไม่งั้นฝักก็ดูไม่งามสีก็ดูไม่งาม เราก็บริโภคสารพิษทั้งข้าวทั้งผักทั้ง เนื้อก็ใส่ปุ๋ยนะ เนื้อโคเนื้อกระบือ นะฮะเนื้อไก่ใส่ปุ๋ยหมดนะฮะ แม้แต่เนื้อปลาก็ใส่ปุ๋ย ใช่ไหม ใส่ปุ๋ยหมดนะฮะ ผักหญ้าข้าวอาหารปุ๋ยทุกอย่างที่ล้วนเป็นแต่เคมีมีสารเป็นพิษและเราก็บริโภคเข้าไปบริโภคเข้าไป ถ้าหากใครมีสารพิษเกาะที่ตับอ่อนนะฮะ ทานเข้าไปปุ๊บมันจะเกิดขึ้นผื่นเต็มตัวเลยนะฮะ นั่นคือไล่สารพิษออกมาจากไตออกจะมาจากตับอ่อน 3 วัน 5 วัน 7 วันอาการก็จะหายเป็นปกติ นั้นต้องมีปฏิกิริยา แสดงออกนะ ถ้าใครไม่มีปฏิกิริยาแสดงออกเลยไม่มีโรคภัยไข้เจ็บเลยครับ หมอแม็กเข้าไปสำรวจ นะผมเอาเอกสารมาให้เมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะแต่ว่าไอ้ตัวอย่างมัน มาส่งไม่ทัน <laughs> พอดี เมื่อวานเขาเอามาส่ง และเอกสารก็ทำไม่ทันอีก แต่บอกให้รู้ไว้ก่อนนะครับว่า พูดถึงเรื่องอาหารแล้ว มันมีเรื่องที่สำคัญอยู่คือเรานี่บริโภคสารพิษเข้าไป มากมายเหลือเกิน ทำไงจึงจะปลอดจากสารพิษทำไมจะละลายสารพิษออกมาได้ ตรงนี้ก็บอกให้เราได้เข้าใจไว้ก่อนนะครับ ชีวิตเราอยู่ได้ด้วยสมุฏฐานสี่กรรมจิตอุตุ แล้วก็อาหาร อาหารกรรมก็มีทั้ง กรรมดีและกรรมที่ไม่ดี จิต นะก็มีทั้งจิตที่ดีและไม่ดี อุตุก็มีทั้งร้อนมีทั้งเย็น อาหารตอนนี้มีสารพิษอย่างมากมายมโหฬาร อย่างมากมาย ฉะนั้น เราจึงมีโอกาสป่วยด้วย ไม่ปลอดภัยจากสารพิษนับวันจะมากขึ้นและก็มากขึ้น ทำไงจะละลายสารพิษออกไปซะ แล้วก็มี สารที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกายเข้าไปแทนที่ นะ ตรงนี้ ช่วยให้ นะก็ทำบุญไปแล้วละ100,000 แล้วก็หาทางช่วยกันต่อไป แล้วถ้าหากว่าล็อตนี้มันได้ผลจริงๆนะ เดี๋ยวผมจะตั้งองค์กรช่วยศูนย์สุขภาพ สำหรับผู้ที่ยากจน ช่วยกันหน่อย ช่วยกัน ช่วยทางด้านจิตใจแล้ว ก็มาช่วยกันด้านร่างกายบ้าง ไม่งั้นนั่งทำสมาธินั่งทำวิปัสสนาโรคภัยก็ทิ่มเอาทิ่มเอาทิ่มเอา มันก็ไม่ไหวเหมือนกันนะ ฉะนั้นปีนี้นับตั้งแต่ตุลานี้เป็นต้นไป โครงการ ปลอดโรค ปลอดกิเลส และก็ปลอดภัยจากสารพิษ เราผนึกกัน ระหว่างวิทยากรของกระทรวง สาธารณสุข กับ วิทยากรทางธัมมะคือผม เราก็จะประสานกัน เป็น5องค์กรด้วยกันฮะ ตกลงจับมือกันด้วย ตั้งชื่อองค์กรใหม่ขึ้นชื่อว่า เบญจภาคี ทำงานร่วมกันนะครับคือเราก็มายุบองค์กรเขาเขาก็มายุบองค์กรเราแต่ว่า เอาเสาหลายๆต้น มาคุ้มมาค้ำจุนชีวิตของพวกเรา ความตายนี้ไม่ได้หรอกครับ ต้องตายแน่ๆแต่ขอให้มันตายเพราะหมดอายุอย่าให้ตายเพราะหมดอย่าให้ตายเพราะโรคภัยไข้เจ็บ ตรงนี้นะฮะ อย่าให้ตายเพราะโรคภัยไข้เจ็บเพราะตายเพราะโรคภัยไข้เจ็บนี้มันทรมาน นะมันทรมาน แล้วก็ล็อตที่แล้วเนี่ย83 ขวดนี่ <laughs> ผมให้โชเฟอร์เขาเอาไปไว้ที่โบสถ์ ให้แรงอธิษฐานของสูตรพระปาติโมกข์ ให้พระอธิษฐานจิตด้วย ฉะนั้นรุ่นที่แล้วเนี่ยนะ83 ขวดต้องถาม <laughs> สมาชิกที่ มีใครบ้างครับที่ไปวันนี้ยกมือหน่อยนะครับ ลองถามก็ดูนะได้รับกันมาแล้วทั้งนั้นนะครับ นะ
เดินสบาย ที่ตอนนี้เดินสบายไม่มีนั่งเก้าอี้ที่อาจารย์ไป ตั้งไว้ที่ประภัยไม่มี
พี่ประภัยไม่ต้องแวะเก้าอี้แล้วนะ
ครับไม่ต้อง
อากิมเชงซื้อทีเดียว3 ขวดเลยนะ แกบอกว่าตอนนี้ไม่ต้องเดินแบบปูแล้ว คุยจังเลย เอาละนี่คือเรื่องอาหารนะครับนะอ้าว ต่อไป สรุปนะฮะกะผลิกอาหารก็คืออาหารที่บวกด้วยปาจกะเตโช เดี๋ยวเราไปทานอาหารปุ๊บก็คิดถึงว่าปาจกะเตโชมันอยู่ที่น้ำลาย ถ้ามันอยู่ในปากมีปาจกะเตโชแต่ถ้าบ้วนออกไปปุ๊บไม่มีปาจกะเตโช นี่ ฉะนั้นเวลาเราทานอาหารเนี่ยจะเห็นว่าน้ำลายมันสอคือมาผสมผสานกับสิ่งที่เรียกกันว่าอวิโภครูปแปด อวิโภครูปแปดผสมกับปาจกะเตโชจึงเป็นอาหารขึ้นมา นำอาหารและชลูปแปลว่ารูปที่เกิดจากอาหารไปหล่อเลี้ยงซึมซับต่อร่างกายเรียกตามคำศัพท์ภาษาที่เต็มเหยียดเต็มที่คืออาหารชะสุทธัตถกะกลาบ จำได้ไหมฮะ อาหาระ นะชะ ชะนี่แปลว่าเกิดสุทธกะก็แปลว่าแปดกลาบคือมัด มัดหมวดหมู่ทีนี่เป็นวิชาการที่เกี่ยวกับอาหารนะครับ ต่อไปผัสสะอาหารนำมาซึ่งเวทนาผัสสะเจตสิกนี่แหละครับ ผัสสะเจตสิกเนี่ยทำหน้าที่รับกระทบอารมณ์ให้กับ จิตผัสสะเจตสิกนะ รับกระทบอารมณ์ให้กับจิต เมื่อจิตได้รับกระทบอารมณ์แล้ว ก็เกิดเวทนาเสวยอารมณ์ สุขเวทนา เกิดทุกขเวทนาเกิดรูเบกขาเวทนาเกิดด้วยอาศัยผัสสะเป็นผู้นำ ให้เกิดเวทนา ถ้าไม่มีการรับกระทบอารมณ์เวทนาก็เกิดไม่ได้ ฉะนั้นผัสสะจึงได้ชื่อว่าอาหารจึงเรียกชื่อตามภาษาบาลีว่าผัสสาหารผัสสาหารก็มาจากคำว่าผัสสะบวกด้วย อาหาร จึงเรียกว่าผัสสาหารเป็นผู้นำให้เกิดสุขเวทนาทุกขเวทนาอุเบกขาเวทนาครับ ผัสสะเจตสิกเนี่ยนะฮะ เป็นผู้นำให้เกิดเวทนาฉะนั้นเวทนาทำหน้าที่เสวยอารมณ์ด้วยความเป็นสุขก็เรียกว่าสุขเวทนาทำหน้าที่เสวยอารมณ์ด้วยความเป็นทุกข์ก็เรียกว่าทุกขเวทนาทำหน้าที่เสวยอารมณ์ทำหน้าที่เฉยๆไม่สุขไม่ทุกข์ก็เรียกว่าทุกขเวทนา แต่ถ้าไม่มีผัสสะทำหน้าที่รับกระทบอารมณ์การเสวยอารมณ์ก็เกิดไม่ได้ฉะนั้นเวทนาจึงได้ชื่อผัสสะเวทนาจึงได้ชื่อว่าผัสสาหาร เข้าใจไหมฮะ เข้าใจเลยจะได้กินอาหารแบบอร่อยอร่อยนะ นะ ถ้าสุขเกิดเราก็รู้แล้วนะเพราะผัสสะรับกระทบอารมณ์ที่ดีสุขก็เกิดทุกข์เกิดเพราะผัสสะรับกระทบอารมณ์ที่ไม่ดีทุกข์มันก็เกิด นะ อ้าว ผัสสะ เป็นปัจจัยหรือเป็นเหตุให้เกิดเวทนานะ เวทนาทำหน้าที่เสวยอารมณ์ เวทนาจะทำหน้าที่เสวยอารมณ์ได้ก็เพราะอาศัยผัสสะรับกระทบอารมณ์ให้ นะ ต่อไปครับ มโนสัญเจตนาหาร มโนก็คือจิต สัญเจตนาคือสัญญาบวกกับเจตนาเนี่ยเป็นอาหาร จิตสัญญาเจตนาเนี่ย เป็นผู้นำให้เกิด เป็นผู้นำให้เกิด นะ เป็นผู้นำให้เกิดมโนสัญเจตนา เจตนาในกรรม29นำให้เกิดวิบากวิญญาณ ฉะนั้นเราทำบุญ อ้าวบางคนทำบุญเราเห็นใจนะเพราะไม่ได้เรียนอภิธรรมหรือบางทีเรียนอภิธรรมมาแล้วยังไม่รู้ว่าบุญทำให้เกิดอะไร บุญเนี่ยทำให้เกิดมหาวิบาก มหาวิบากก็นำปฏิสนธิกับให้ผลในปวัตติ ฉะนั้นที่เราทำบุญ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 เนี่ยก็คือทำเหตุให้เกิดวิบากวิญญาณเอาไว้ ฉะนั้นทำอกุศล12ก็ทำเหตุให้เกิดวิบากวิญญาณไว้ไปเกิดเป็นเปรต โลภะนำให้เกิดเป็นเปรตครับ นะอกุศลจิต12มีโลภะ8โทสะ2นำให้เกิดในสัตว์นรก โมหะ2นำเกิดเป็นเดรัจฉาน ฉะนั้น เปรต อสุรกายเปรตอสุรกายด้วยอำนาจของโลภะ สัตว์นรกไปด้วยอำนาจของโทสะ โมหะไปด้วยอำนาจของ โมหะไปเกิดเป็น เดรัจฉาน ฉะนั้นมโนสัญเจตนาหารฝ่ายอกุศลจิต12นะ นำสู่อบายภูมิ4โลกิยกุศล17อันประกอบไปด้วย มหากุศลจิต8นะฮะ มหากุศลจิต8และมหคตกุศล9 โลกิยกุศลนะฮะ8กับ9เป็นเท่าไหร่ฮะ17โลกิยกุศลฝ่ายมหากุศลจิต8นำเกิดในมนุษย์1เทวภูมิ6เรียกว่ากามสุคติภูมิ มหคตกุศลนำเกิดในพรหมภูมิ ในพรหมภูมินะฮะนำเกิดในพรหมภูมิ เพราะฉะนั้น29มีอกุศลจิต12โลกิยกุศล17เป็นผู้นำให้เกิดวิบากวิญญาณ นั่นวิบากวิญญาณฝ่ายบาปฝ่ายกุศลคือ โลภะ8โทสะ2โมหะ2นำเกิด อบายภูมิ4โลภะนำเกิดเป็นเปรตเป็นอสุรกาย โทสะนำเกิดเป็นสัตว์นรกโมหะนำเกิดเป็น เดรัจฉาน เราไม่รู้กัน นะหลงโลภหลงโกรธหลงมีโมหะพอกพูนกันมากมาย อำนาจของโมหะก็นำเกิดเป็นเดรัจฉานอำนาจของโทสะก็นำเกิดเป็นสัตว์นรกอำนาจของโลภะก็นำเกิดเป็นเปรตเป็นอสุรกาย ภัยของชีวิตอยู่ที่โลภะโทสะโมหะ เราไม่ทราบ นะเมื่อทำโลภะโทสะโมหะเกิดแล้วก็มีวิบากวิญญาณที่เรียกกันว่า อเหตุกะ อกุศลวิบาก นำเกิดในทุคติอบายภูมิสี่ โลกิยกุศล17ก็มีมหาวิบาก8มคตวิบาก9นำเกิดในสุคติ มนุษย์บ้างเทวภูมิบ้าง นะถ้าเป็นมคตะก็เป็นเกิดในพรหมภูมิ นะพรหมภูมิก็มีทั้งรูปพรหมและอรูปพรหมนั่นคือโลกิยกุศล นำเกิดฉะนั้น มโนสัญเจตนาหารคือเจตนา29นำให้เกิดวิบากวิญญาณ มโนสัญเจตนาหารเนี่ยนะฮะ เจตนา29เนี่ย เป็นผู้นำให้เกิดวิบากวิญญาณ เจตนานะฮะ เจตนาในโลภะ8เจตนาในโทสะ2เจตนาในโมหะ2นำเกิดในทุคติอบายภูมิ แล้วเจตนาในมหากุศลจิต8นำเกิดในกามสุคติ มนุษย์1เทวโลก6รวมเป็น7แล้วก็ มหคตะกุศล มีรูปาวจระกุศล5อรูปาวจระกุศล4 9นี้เรียกว่ามหคตะ นำเกิด นะ นำเกิด วิบากวิญญาณที่จะได้ไปสนที่เป็นพรหมทั้งอรูปพรหมด้วยนะครับ อ้าว กุศลวิบาก คืออะไรอกุศลวิบากคืออะไร กุศลวิบากคือผลของกุศล อกุศลวิบากคือผลของ อกุศล ทางในปฏิสนธิการประวัติการ ถ้าไม่มีเจตนาที่เป็นกรรมมาปรุงแต่ง ผลของกรรมก็ไม่มี เมื่อผลของกรรมไม่มีการเกิดก็ไม่มี ฉะนั้นทั้งกุศลและอกุศลเนี่ย นะฮะ ก็คือเจตนา เจตนา ที่เกิดขึ้นในกุศลและอกุศลเนี่ยเป็น ตัวนำให้เกิดวิบากวิญญาณฉะนั้นมโนสัญเจตนาหาร เจตนา29นำให้เกิดปฏิสนธิ ในอบายภูมิบ้างในมนุษยภูมิบ้างเทวภูมิบ้างพรหมภูมิบ้าง อยู่ที่ เจตนา29นะนำให้เกิด ปฏิสนธินะ ฉะนั้นก็ ชีวิตเรา ไม่ทราบเลย ว่าอาหารในชีวิตเรามีสี่นะ เรียนมาแล้วหนึ่งกะพลีกระหารเดี๋ยวเราไปรับประทานกัน นะผัสสะอาหารนำให้เกิดเวทนา มโนสัญเจตนาหารนำให้เกิด ปฏิสนธิวิญญาณกรรมนะครับ กรรมไม่มีการเกิดก็มีต่อไปครับวิญญาณอาหารนำให้เกิดเจตสิกและกรรมชรูป ก่อนอื่นเช่นเคยนะครับเราศึกษาธรรมะคำใดก็ตาม เราจะต้องเข้าใจคำของคำคำนั้นก่อน จะศึกษาเรื่องของจิตก็ต้องเข้าใจว่าจิตคืออะไร จะศึกษาเรื่องของเจตสิกก็ต้องเข้าใจคำว่าเจตสิกคืออะไรเช่นเดียวกัน โพธิปักขิยะสังคหะมาจากคำว่าโพธิ มาจากคำว่าปักขิยะ หมายความว่าอย่างไร นะโพธิแปลว่ารู้ คือรู้แจ้งในอริยสัจจะสี่ รู้การทำอาสวะให้สิ้น รวมถึงรู้การทำจิตให้สงบถึงฌานด้วย ปักขิยะก็แปลว่า ฝ่าย ธรรมะที่เป็นฝ่าย ดังนั้นธรรมะที่เป็นฝ่ายรู้แจ้งในอริยสัจจะสี่ นั่นแหละเรียกกันว่าโพธิปักขิยะ สังก็คือย่อ คหะก็คือรวบรวม นะ อาจารย์โพธิปักขิยะสังหะจึงหมายถึงรวบรวมธรรมะที่เป็นฝ่ายรู้แจ้ง ในอริยสัจสี่ โดยย่อ ค่ะลองศึกษาดูนะครับขนาดย่อนะ จะมีความ เข้าใจกันได้มากขนาดไหนนะ ขอนำท่านผู้ชมทุกท่าน ศึกษารายละเอียดนะ ต้องเข้าใจกันในเบื้องต้นก่อนนะตอนนี้จดกันซะก่อน คำว่าโพธิ ไม่ได้แปลว่าต้นโพนะ ที่จริงต้นโพเนี่ย เราเข้าใจว่าเป็นต้นโพ ถ้าหากว่า จะศึกษาประวัติโดยเฉพาะพุทธประวัติ ที่เราเรียกกันว่าต้นโพต้นโพเนี่ย ชื่อเดิมเขาชื่ออัสสัตถพฤกษ์ อัสสัตถะ นะอัสสัตถะ พฤกษ์ก็คือต้นไม้นะพฤกษานั่นแหละนะครับฉะนั้นต้นโพเดิมที่เราชื่อว่าอัสสัตถพฤกษ์ แต่โดยเหตุที่โพธิญาณ ของพระมหาโพธิสัตว์ ได้เกิดขึ้นที่ใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์ โพธิญาณได้เกิดขึ้นที่ใต้ต้นอัสสัตถพฤกษ์ ต้นอัสสัตถพฤกษ์ก็เปลี่ยนชื่อเป็นต้นพระศรีมหาโพธิ์ ให้เข้าใจอย่างนี้นะครับ ฉะนั้น ถ้าจะมองกันให้ทั่วชมพูทวีปแล้วเนี่ย ต้นโพเนี่ยมีต้นเดียว นอกนั้น
ท่านผู้ฟังที่เคารพครับท่านผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังรายการตามทางพระพุทธเจ้า นำเสนอท่านผู้ฟังโดยองค์กรชาวพุทธถิ่นกาขาว ชมรมผู้ใฝ่ในธัมมะและศรัทธาของคุณสำราญจันทรพิทักษ์ศรัทธาของคุณอุไรวรรณสุนทรมาลัยศรัทธาของคุณประเทืองมิรินทางกูลศรัทธาของคุณรัตนายิ้มสำรวยและศรัทธาของคุณละเอียดสวงขันร่วมกันรับเป็นเจ้าภาพขออนุโมทนาสาธุมาณโอกาสนี้นะครับแล้วคืนนี้เวลาหมดต้องติดตามรับฟังกันใหม่ในคืนวันพรุ่งนี้นะครับคืนวันพรุ่งนี้จะเป็นศรัทธาของคุณสมแป้นนวรัตน์รุ่งเรืองศรัทธาของคุณสรินทีนาบำรุงศรัทธาของคุณสลีลาศรีแสงศรัทธาของเด็กชายชาลีโจรนาบำรุงร่วมกันรับเป็นเจ้าภาพก็จะได้อนุโมทนาสาธุกันในคืนวันพรุ่งนี้นะครับคืนนี้เวลาหมดเวลาจากลาท่านผู้ฟังไปก่อน ขอความผาสุกขอความสวัสดีขอความมีปัญญาจงบังเกิดมีแก่คุณสำราญจันทรพิทักษ์คุณอุไรวรรณสุนทรมาลัยคุณประเทืองมิรินทางกูลคุณรัตนายิ้มสำรวยคุณละเอียดสวงขันและท่านผู้ฟังทุกท่านโดยทั่วกัน สวัสดีครับ
ในหัวข้อ ธัมมะ กิเลสตัณหา พากันลดกันละ หมั่นศึกษาธัมมะ คำสอนพระพุทธองค์ คิดไม่ออกบอกมาทางชมรม อย่าปล่อยปัญหาหมักหมม อารมณ์โกรธโลภหลง ศึกษาพระธรรมทำจิตใจให้สูงส่ง รักษาศีลให้มั่นคง จะไม่ลงอบาย